ทำไมเราหนีทำไม
ไม่อยากโดนจับครับ
ไม่อยากโดนจับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ว่ามือผมครับ
เราชื่อเล่นชื่ออะไร
โอ๊ตครับ
โอ๊ต
เออ ชื่อครับ
โอ๊ตทำไมมึงหนีทำไม
ไม่อยากเข้าไปครับ
ไม่อยากเข้าไป แล้วกูกำลังจะไปไหนเนี่ยโอ๊ตมึงจะไปไหน
กลับบ้านครับ
ฮะ
กลับบ้าน
ก็เลยครับเพราะมันแน่นอยู่ครับ
โอ๊ตจะกลับบ้านที่ไหน บันดุงเหรอ มึงโดนคดีอะไรมา
ครับ เสียบครับ เอาตัวมาจับครับ
อ๋อ เขาตัวมาจับเขาเจ๊ เออ
ว่าผมลักรถมา
เออ
แล้วเบิ่งแล้วบ่แม่นรถผม
เออ
เลยตัวผมมาจับครับ
โอ้
แล้วคันใดเรื่อยขึ้นครับ มันลูกหมูขึ้น สิปล่อยผม
แล้ววันนี้คือความตั้งใจคือเรากะจะกลับบ้าน
ครับ เดี๋ยวผมเอาของคืนให้ทุกอย่างแล้วครับ
โอ๊ต
แต่บ่จับ บ่ปล่อยผม
โอ๊ต แล้วต่อไปนี้โอ๊ตจะทำยังไงเนี่ย
โอ้ขวา อย่าเพิ่งส่งเข้าไปครับ
ฮะ
โอ้ขวาสู้นะครับ
จะสู้คดี
โอ๊ตเป็นไรถึงไม่อยากเข้าไป เพราะว่าเราเคยเข้ามาอยู่
แม่อยู่ผู้เดียวครับ
ฮะ
แม่เราอยู่ผู้เดียวครับ
สงสารแม่บ่
ครับ
มีเมียไหม
บ่มีครับ
มีลูกไหม
บ่ครับ
อยู่กับแม่กี่คน
อยู่กับแม่สองคนครับ แม่เราก็บ่ค่อยอยู่ครับ
เหรอ โอ๊ต ขาเป็นไรเนี่ย ขาไปโดนแผลอะไรมา
อยู่นี่แหละครับ
เขาไล่ฟันนะบ่
แล้วเราเคยเข้าบ่อย เราทำไมถึงกลัว
บ่ได้ครับ นี่ครับ นี่จริงบ่ได้หรอกครับ
เออ